สวัสดีครับเจียมมาโตกลับอีกแล้วนะครับ ก็เห็นชุดแล้วใช่ไหมนี่ชุดใหม่ของเรานั่นเองนะชุดนี้ก็จะอยู่ในกิจกรรมใหม่นะครับ ซึ่งจะขึ้นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ ขอดูให้แป๊บหนึ่งลืมจดไว้ ขึ้นตั้งแต่วันที่ 17 ไปจนถึง 24 นะครับ กิจกรรมนี้ 17 ถึง 24 ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมสุ่มกาชาเก็บโทเค็น เพื่อเอาไปแลกโทเค็นนี้จะมี 1 2 3 4 5 นะครับ เราผ่านขั้นไหนไปก็ได้ของขั้นนั้น โดยที่ นอกจากชุดนี้แล้วยังมีของอีกอันหนึ่งที่อยู่ในกิจกรรมนี้ก็คือตัวมอเตอร์ไซค์เรามาเริ่มรีวิวจากมอเตอร์ไซค์ก่อนดีกว่านะครับ มอเตอร์ไซค์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์โคโน่อันนี้ นี่ ให้ดูแบบ ใกล้ๆเนี่ยเห็นไงเท่ป่ะ ไอพ่นเป็นแบบสีแบบเขาเรียกว่าไงนะ ดู ม่วงฟ้าม่วงฟ้า มอเตอร์ไซค์ดำด้วยเท่มากเลยอันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในกิจกรรมเดียวกัน อันนี้3โทเค็น พอเราเก็บถึง3โทเค็นก็จะรับอันนี้ได้เลยนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือตัวชุดทั้งเซตนะ ชุดทั้งเซตเนี่ยจะ ใช้5โทเค็นในการรับนะ ชุดนี้จะมีทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันมีตัวเสื้อกางเกงรองเท้าแว่นตาแล้วก็ทรงผม ต้องบอกว่าเป็นตัวที่พี่ชอบเท่มากๆเลย อันนี้ให้ดูแบบใกล้ๆ แล้วก็ให้ดูแบบไกลๆหนึ่งรอบนะครับ ไปถ่ายคอสเพลย์มาเองด้วยนะ เดี๋ยวรอติดตามดูรูปได้เลยที่เพจพี่ เพจหลักไม่รู้ลงเปล่าแต่เพจพี่ลงแน่นอนนะ มีเอฟเฟกต์ด้านข้างนะ เป็นเอฟเฟกต์Operation Chrono เป็นไอคอนหรือว่าตราของภารกิจนี้นั่นเองนะครับตัวนี้ รอดูรูปเลยนะ รูปก็จะหน้าไม่เหมือนแบบตัวจริงเท่าไหร่ เพราะว่า ช่างกล้องเขาแต่งให้หล่อนะ รอดู มา รีวิวกันทีละส่วนดีกว่านะครับ ขอปิดบางส่วนก่อน เปลี่ยน จะได้แบบเห็นชัดๆนะ นี่ไง อันที่แบบปกติชอบใช้นี่โอเค มาที่ส่วนทรงผมมันก่อนนะครับ ทรงผมก็เป็นหัวขาว นะครับไม่ใช่ผมเงินนะปกติผมเงินคือสีประมาณนี้ อันนี้คือผมขาวนะครับ ผมขาวอันนี้ก็จะมีไฮไลท์สีฟ้าด้วย เท่มากๆ อย่างที่เคยบอกไปว่าผมเนี่ยหลังๆอ่ะมันจะมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ผมขาวอันเก่าที่น้องใช้อ่ะตัว texture เห็นปะโมเดล texture มันจะไม่ค่อยละเอียดนะ ถ้าเรามาเทียบกับผมสมัยหลังๆ เช่นแบบยุคนี้ยุคนี้อะไรเงี้ย ตัว texture ของผมมันจะมีความละเอียดมากขึ้นเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็เป็นผมขาวยุคใหม่ ซึ่งมีความละเอียดของตัว texture แล้วก็ตัวโมเดลที่มากขึ้นนะ ส่วนเสื้อนะก็เป็นเสื้อโค้ทยาวตัวนี้นะครับ สีมันจะออกแนวแบบอนาคตอนาคตล้ำยุคนิดนึงให้เข้ากับธีมตัวโคโนที่เข้ามารองเท้าจะเป็นรองเท้าหนัง แต่ว่าไม่ใช่หนังธรรมดา จะมีแบบติดแถบเหมือนเป็นแถบ reflect ปะใช้ reflect สีเงิน เงินแบบม่วงๆอะไรเงี้ย สีแบบเหลื่อมๆเท่อันนี้ แล้วก็ให้ดูเสื้อกับกางเกงก่อนนะครับ เสื้อขอเปลี่ยนเป็น อันนี้ แล้วก็เปลี่ยนทรงผมเนี่ยอันนี้ ไม่ใช่เสื้อกับกางเกงสิ ให้ดูเสื้อกับแว่นตา โอเค มาที่แว่นตากันก่อน แว่นตาเท่ไหม แว่นตาชมพูม่วง เท่มากชอบอะชอบอะอันนี้ก็เป็นแว่นแบบ ไม่เห็นตัวผู้ชายใส่แว่นอย่างนี้นะ อันนี้เป็นแว่นแบบ แนวเฟี้ยวๆนี่ใครอยากได้ก็เอาไปใส่ นะ อย่ารอให้มันหายไปแล้วกลับมางอแงเหมือนแว่นหัวใจนะครับ เดี๋ยวจะหายาก กางเกงจะเป็นกางเกงแบบธรรมดาธรรมดาหน่อยนะครับ ก็มีเข็มขัดรูป Operation Chrono อยู่นะครับ กางเกงก็จะมีแบบแถบ เขาเรียกว่านะ แถบหนังที่ขาด้านขวา2แถบนะแบบนี้ และแน่นอนเวลาที่มีหัวขาวมา มิรู้ทำไมต้องมีคนบอกว่าพี่ไอครับ ใส่กับหนวดขาวให้ดูหน่อยครับ ไปใส่ให้ดูก่อน จะได้ไม่ต้องมาถาม ไปนี่เข้าปะล่ะเห็นไหมเพราะผมเป็นสีขาว ใส่แล้วมันก็จะเข้าๆหน่อยนะ เต็มที่ ไปนี่นะครับ ใครอยากได้ <laughs> ขอเปลี่ยนคืนก่อน ขอแบบเท่ๆใครอยากได้นะครับ อย่าลืมกิจกรรมหมุนไปเรื่อยนะครับ3โทเค็นได้รถ5โทเค็นได้ชุดนี้ มาต่อกันที่ skin ปืนกันบ้างดีกว่านะครับ skin ปืนนี่จะมี ทั้งหมด4ปืนนะเป็นกล่องแบบ35เพชรนะครับกล่องนี้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกล่องที่มีปืนพกอยู่2อันแล้วก็มีปืนใหม่อยู่2อันก็คือ Woodpecker กับตัว Parafal นั่นเอง เรามาดูที่ปืนพกกันก่อนดีกว่าปืนพกอันแรกเป็น Desert Eagle ตัวนี้จะเพิ่มความแม่นยำแล้วก็ลด magazine ถ้าเกิดเทียบกับตัวของฟรีที่ได้จาก rank 44ตัวนี้จะเพิ่ม magazine แล้วก็ลดความเร็วในการ reload อันนี้เลือกใช้ได้นะพี่ว่ามันก็ดีคนละอย่างถ้าเราอยากยิงเยอะๆเราก็ใช้ตัวนี้แต่ถ้าเราอยากลากหัวง่ายๆหน่อยเนี่ยปืนนี้ก็ช่วยได้เพราะว่ามันเพิ่มความแม่นยำให้นะครับ อีกอันหนึ่งคือปืนก๊อกหรือว่า G18 ถ้าเกิดเทียบกับตัวเก่าที่มี stat ตัวเดียวคืออันนี้ที่เพิ่มระยะ1และลดแม่นยำของใหม่ดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม magazine ด้วยแต่ว่าลดระยะลง แต่ต้องบอกว่าปืน G18 เนี่ยอาจจะเป็นปืนที่เราเล่น ได้ไม่ค่อยคุ้มมากถือว่าเป็นโบนัสกันเวลาที่เปิดกล่องนี้แล้วก็ได้ปืนนี้ไปใช้ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะเล่นแต่ในโหมด 44 ตาแรกเท่านั้น บางคนก็ไม่เล่นด้วยเพราะว่าบางคนไปเล่น M500 แทนนะ มาที่ปืนไรเฟิลกันบ้างดีกว่า มี 2 กระบอกนะครับ กระบอกแรกคือ Woodpecker นะครับ Woodpecker ตัวนี้จะบวกระยะ 2 ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดไปพี่ต้องบอกเลยว่าปืนไหนที่ลดความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยเหมือนไม่ลดอะไรเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ถือปืนนั้นในการวิ่งก็ไม่เสียอะไรเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ถ้าให้มองก็เทียบกับตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังมีภาษีที่ดีกว่านะครับตัว Party Animal เพราะว่ามันบวก damage แล้วก็แม่นยำด้วย อันนี้มันบวกแบบระยะนะ อาจจะสู้ตัวนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ อีกปืนหนึ่งอันนี้ดีแน่นอน เพราะว่าเป็น Parafal Parafal เป็นปืนที่ยังไม่เคยมี skin มาก่อน เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังไงก็ดีอยู่แล้ว และสถานะที่บวกเข้ามาให้ Parafal ตัวนี้คือแม่นยำกับอัตราในการยิง ซึ่งต้องบอกว่า Parafal เป็นปืนที่ยิงแม่นอยู่แล้ว การที่เพิ่มอัตราความแม่นยำให้เนี่ย มันจะทำให้ยิงลากหัวง่ายขึ้น และอัตราในการยิงก็ช่วยให้ Parafal ลากหัวง่ายขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งเป็นปืนที่ ดีมากๆนะ เพราะว่ายังไงก็ยังไม่มี stat ตัวอื่นที่ดีกว่าตัวนี้ ก็สามารถไปกดได้นะ กล่องจะขายเมื่อไหร่ยังไม่บอกนะครับ รอติดตามชม เอาปืนมาให้ดูก่อน เพราะว่าวันนี้ ตะกี้ให้ดูชุดไปก็เลยให้ดูปืนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย